โคตรไว
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว เอา
Here?
Last player standing. Spike down A.
อุ้ย ตอนต่อยยังไงไม่ให้พัง จะไปต่อยมันทำไมเรา ศึกนี้ไม่น่าเข้า
He's one shot. Jet low, jet low.
โอ้เอ่อ can you heal me sis? Behind you?
No, no, no.
โอเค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  เหี้ยหมา
เซฟครับมัน
Reloading. Reloading. Enemy spotted B.
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า อ๋อ
Last player standing.
Low, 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 Reyna low.
อะไร eco eco
Reloading.
ตอบยังไงดีวะเนี่ยอ๋อแล้วดูวอลกำแพงดิครับท่านผู้ชม สุโคยฟาชิงฟาชิวันมอโอ้โห
ไปวันไป
Can you heal me?
I'm no hero, no.
โอ้โห
Hey, behind me.
Enemy spotted A.
Last player standing. Spike down A.
วิ่ง What the fuck?
You're not.
เข้าแล้วป่ะ
Last player standing.
บอลไปเป็น
อ้าวหวยเอ้ยสแปมทะลุสโมกโดนกู
Spike down mid. Last player standing.
Behind, behind. Behind, behind, behind.
พอจะได้จะได้ไอ้เหี้ยปืนกระโปกอีก
บอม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 
You wanna go A?
โอเคโอเคโอเค
I think we
On top the wall. Nice, nice. Wait, let me wall.
Cutting their vision.
โอ้ยโอ้ย behind smoke smoke smoke
One enemy remaining.
ตาย
Nice.
โอ้เป็นเวรของกรรมเป็นกรรมของกูจริงๆกันแหละ
Nice. Where?
Last player standing.
โอ้ยโลไอ้
One enemy remaining.
สี่สิบนั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นอติเลยตัดท้ายแล้ว
มาอีกแล้วอีดอกเนี่ย
เฮ้ยมันของจริง มันจะเนียนไอ้สัตว์กูดู TikTok มาไอ้เหี้ย
<laughs>
ดู TikTok มา
ใช่เหรอ
เออ มันมัน fake มัน fake นกเว้ยแล้วแบบว่าทำเป็นคุมนกให้ให้เข้าใจว่าเนี่ยให้เข้าใจว่าแบบแบบ fake นึกออกไหม
ดู TikTok ว่ะ
ดู TikTok มารู้เลย
<laughs> นี่ถ้ามึงไม่บอกแล้วกูว่ารีวิว <laughs> เฮ้ยเหี้ยเข้าแล้ว
เออเจ๊กับสกาย
ดินดินดิน
Come, come.
อ้าวกูรอดได้เหรอวะเนี่ย
กูหาคนสมองก่อน
Spike planted.
Oh shit.
Reloading.
I ding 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 the jet ding jet eh ding sage. Both low, both low.
One enemy remaining.
Oh. Nice one.
สวย
กู้มามากู้มากู้เลย
Oh, I thought you live.
Spike planted.
โอ้แม่แม่โอ้โอ้แล้วปืนมึงก็ดีกันเนาะ
ตาย
โอ้ตายดีกว่ากู ดอกละห้าสิบห้าสิบไอ้เหี้ย
กูเห็นเศษเล็งอยู่อ่ะโอ้แล้วมันแฟดมาอย่างสวยเลยเฮีย
แจ็คยิงพลาดกูเห็น ไม่เล่นกูก็
เดี๋ยวมึงเห็นได้ไง
อะไรมึงพูดอะไร
พูดให้มันจบประโยคได้โปรด
ไม่กูไม่ดูดเหรอวะ
ไม่กูไม่ดูดอ่ะเออ
เหี้ยไม่กูเป็นเออเหี้ยไหน
DreamHack Masters Spring สองพันยี่สิบเอ็ด เริ่มต้นขึ้นแล้ว วัน เอ็กซ์ เบท เว็บมั่นคงจากยุโรปผู้สนับสนุน DreamHack Open สองพันยี่สิบเอ็ด สมัครสมาชิกใหม่ รับโบนัสเงินฝากครั้งแรกสูงสุดถึง สี่พัน บาท ใช้โค้ด jeddoo หนึ่ง รับโบนัสพิเศษ ลิงก์และโค้ดอยู่ใน description
เออ มันเป็นแบบเอฟเฟกต์ ที เอส สาม
Okay.
ฮะ เอเอเอพ่อของหนีเฮียบีแจ็คบีข้างหลังอะไอเฮียมึงดู map บ้างไหมเนี่ย โอ้โหคุยเอ้ย
ไอ้แจ็คโจแจ็คโจตัวหลัก
Two back side. I can you heal?
เตะตา
แจ็คมึงได้แจ็คมึงได้แจ็คมึงได้ซ้ายมือมึงซ้ายมือมึง
One enemy remaining.
โอ้โหมึงดูมัน
มาดิ
สวยดิเฮีย
ห่วยอะไรอ่ะไอ้สัตว์
โอ้โห
Oh, close, close.
Cutting their vision.
Double door double door double door โอ้กระสุนเท่ากัน
One enemy remaining.
โลนะ
นู่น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 
Go together, go together.
โลร้อยสามสองร้อยสามสอง
Last player standing.
Nice.
ขวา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 
แล้วกระสุนกูเหลือสามนัดเมื่อกี้
เหี้ยเป็นคุยเลยวะไอสัตว์เขายิงกันตายกูยิงเป็นโล
User joined your channel.
What the fuck?
User was moved out of your channel. User joined your channel.
โบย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 แล้ว
เอา
You could.
Bomb down bomb down bomb down.
Spike down mid.
Bomb down mid.
โบยโบย
Wait, wait, don't peek, don't peek, wait, wait.
ตัวเลยเหรอ
One
โอ้ร้อยยี่สิบ
โบกเอฮอนี่ไง
เอเอเอ
I've got your trail.
ปาเราก็ยิง
So many A
เสียใจไม่ตู้เลยแต่คนก่อนนี่ตายแล้ว
หมากัดกูอีกแล้วอ้าวเฮียกูได้เฉยเลย what the fuck
Oh, one left.
ตามอีกตามอีกตามอีกเอ้า
Spike planted.
You will not.
ใส่เรียกว่าเดินใส่
One enemy remaining.
ทำที่อะไร
Yeah.
Fifty fifty fifty.
Last player standing.
ถามเฮียอะไรกันเนี่ย
Nice.
เข้าแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วกูน่าจะได้ถ้ามันแผน
นี่ไงไอ้เหี้ยล็อกอยู่ตั้งนานโง่
Spike down A.
โหไม่น่าพีคเลยว่ะกู
เปอร์ไวเปอร์ไวไวไว
Okay, that's right.
เป็นตอบพี่มาดิจะนัดสู้เพื่อนหัว
โอ้โหเหี้ยวเมนมันยิงแม่นอย่างวะ
Player standing.
พี่กูลืมลืมเลยไอ้เหี้ยว่าขวานี่ด้วย
อ้าวโอเมนแม่งยิงแม่นวะ
หนึ่งหนึ่งศพสูงไปแล้ววะน่ะเออนี่แหละเน้น
เออ
ๆมาดิ
ไอตัวนี้ตัวเด็ดอยู่
Last player standing.
โดดต่อเพื่อนหัวมาดิเฮดช็อตไปเต็มเต็ม
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เฮ้ย
เก็ตเท่
แดนแล้วเข้าไปเลยเข้าไปในไซด์แล้วตัวแจ็ค
แจ็คเดินไปใกล้
Cutting their vision. Spike planted.
เปิดแล้วกูมงเปิดแล้วกูมง
เดี๋ยว double door ปิดไว้
ๆเออว่าให้ไปก่อน
One enemy remaining.
นะแหละ
สวยสวยสวยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวแฟดแฟดแฟด
เศษ
แจ็คได้แจ็คได้เออจบ
Nice.
จังหวะเดิมๆเลยเหี้ยตอนนั้นสกายมันก็ถือแฟตไอ้นี่ก็ถือแฟต
โอ้ยเหี้ย
Hey, one here.
เนตเข้าสวย
หมดแล้วหมดแล้วฮอหมดแล้ว
Reloading.
ในซ้ายสามตัว
Here.
ดูเขาแจ็ค
กล่องใกล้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 ตัวหนึ่งเห็นหัวปะไหนแดงๆอ่ะ
แจ็ครอ
Last player standing.
โอ้เห็นทีเห็นทีอ๋อมิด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 
ตอนนู้นไม่มีสโมกก็จะ
Last player standing.
โอเปอเรเตอร์เฮ้ยไม่อยู่อ่ะด่าด่าห้องมันด่าห้องมัน
ยิงพลาดเฉยเลยอะไรวะ
เออยิงอ่ะ
Nice. Maybe two.
เออ you can go I can flash flashing wall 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 one side one side one side nice
Nice.
Play sure play sure don't fight
Yeah, yeah, yeah.
Go wall down, wall down, wall down.
One tunnel, one tunnel. Sage is tunnel.
Chill, chill, wall down.
Don't fight สวยแจ็ค
เออมาดิมาดิ
Guys in wall, guys in wall, wall, wall.
One enemy remaining.
เต็มแก่แล้วแจ็ค
Where, where?
Last tunnel, last tunnel.
Don't know don't know
ต้องหา
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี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 ่
Nice.
โดนไปบิดแจ็ค
เดินดอเดินเดินดอแล้ว
Nice, nice.
No one amen
Low, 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 Omen low.
ได้เลย
ฮะ
Nice.
Double door double door two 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 two
Oh, one, one, uh, ding, ding, sky, sky low. Wait for, wait for Jet, wait for Jet.
เอ่อ two low two low
ยู
One enemy remaining.
ตัวท้าย low ตัวท้าย low
Low, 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 low.
อยู่อีดอยู่อีดอยู่อีดหน้ามึงหน้ามึง
มาดิ
Defenders win.
เออเก็ตไหม